สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูแจนทุกๆคนนะคะ กลับมาอีกครั้งในวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้เป็นวิชาภาษาไทยในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายนอ่าเด็กๆคะครูแจนให้สังเกตนิดนึงค่ะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ ทุกๆวันเนี่ยครูแจนให้แบบฝึกหัดที่ตรงกับวันที่เด็กๆคะกรุณาทำแบบฝึกหัดให้ตรงเวลานะคะอย่าทำก่อนล่วงหน้า เห็นไหมคะครูแจนใส่สีชมพูไว้ วันอังคารสีชมพู แบบฝึกหัดวันนี้ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่เด็กๆเนี่ยคุ้นเคยและเด็กๆเคยทำมาแล้ว หลายๆครั้งเลยค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้ก็คือการประสมคำนั่นเองนี่ ประสมคำโดยใช้สัญลักษณ์พยัญชนะประสมกับสระเป็นคำออกมา ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดวันนี้ ครูแจนลืมไปแล้วว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้อ่านภาษาไทยมานานมาก เด็กๆต้องลืมแล้วเหมือนกันแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอ่านแบบฝึกอ่านภาษาไทยชุดที่สามค่ะ แบบฝึกอ่านเรื่องกอไอไก่ไม้เอกไก่ เอ แบบฝึกหัดเรื่องไก่เด็กๆจำได้ไหมคะที่เรามีแถบสีชมพู เดี๋ยวเรานำเล่มนั้นขึ้นมาแล้วอ่านพร้อมกัน จากนั้นเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ
เริ่มอ่านจากบรรทัดแรกนะคะ ไก่ กอไอไก่ไม้เอก ไก่ ไก่ บรรทัดที่สองง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ ไก่ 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 ทีนี้เรามาดูบรรทัดที่สามนะคะ ไก่ ตอ อัว ตัว มอ เอีย เมีย มอ อี มี ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ ไก่ ตัว เมีย มี ไข่ อ่านเป็นประโยคนะคะ ไก่ตัวเมีย มีไข่ ทีนี้เด็กๆอ่านเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ไปบรรทัดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ไก่ ตัว เมีย ทีนี้อ่านตามครูแจนนะคะ คำนี้ กออะกะ ตออากอ ตาก ไม้ตรี ตาก กะ ตาก คำที่สองเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ลองอ่านด้วยตัวเองสิคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ กออะกะ ตออากอ ตาก ไม้ตรี ตาก กะ ตาก เอ๊ะ กะตาก กะตาก เป็นเสียงอะไรนะ แน่นอนค่ะเด็กๆเป็นเสียงไก่นั่นเองลองมาอ่านเป็นประโยคไปพร้อมๆกับครูแจนนะคะ ไก่ตัวเมียกระตากกระตาก ทีนี้เด็กๆอ่านเองค่ะ โอ้โหเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆค่ะ ไปต่อเลยจ้า รอเอาเรา จออะ จะ ดอไอได้ไม้โทได้ ขอไอไขไม้เอกไข่ กอไอไก่ไม้เอก ไก่ มออามา ทีนี้ลองรวมเป็นประโยคนะคะ เราจะได้ไข่ไก่มา เด็กๆลองอ่านเองสิคะ โอ้เยี่ยมอีกแล้วค่ะเด็กๆ บรรทัดต่อไปเลยค่ะเด็กๆค่ะ คำแรกอ่านว่าอะไรนะคะกอไอไก่ไม้เอก ครูแจนไม่พูดดีกว่า คำต่อไปล่ะคะตออัว เยี่ยมมากค่ะเด็กๆคำนี้ค่ะผออู ผู ไม้โท ผู้ ไก่ ตัวผู้ก็คือไก่ผู้ชายนั่นเองอ่า คำนี้เด็กๆอ่านตามครูแจนค่ะ อเอกอเอกไม้โท เอก ออีอีไม้จัตวาอี อ่านตามนะคะ อเอกอเอกไม้โท เอก และคำสุดท้ายค่ะลองเหมือนเดิมเลยค่ะอ เอกอเอกไม้โท เอกรวมเป็นประโยคได้ว่าไก่ตัวผู้เอกอีเอกเอก เด็กๆลองอ่านด้วยตัวเองสิคะหนึ่ง สอง สาม อ่าเด็กๆสังเกตไหมคะไก่ตัวเมียร้องกระตากกระตากส่วนไก่ตัวผู้ร้องเอกอีเอกเอกนั่นเองอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรทัดต่อไปกันเลยค่ะ บรรทัดสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆกอไอไก่ไม้เอกอ่านว่าอะไรคะ ตออัว ช่วยสะกดเลยค่ะผออูผูไม้โท เยี่ยมมากค่ะมอไอไม้ไม้เอก โอ้โหมออี ขอไอ ไขไม้เอก หอไอ ไหไม้โท รอเอา เยี่ยมมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองอ่านเป็นประโยคพร้อมๆกันนะคะ ไก่ตัวผู้ไม่มีไข่ให้เรา เด็กๆลองอ่านประโยคเองสิคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ สุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ไก่ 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 ไก่ตัวเมียมีไข่ ไก่ตัวเมียกระตากกระตาก เราจะได้ไข่ไก่มา ไก่ตัวผู้ เอกอีเอกเอก ไก่ตัวผู้ไม่มีไข่ให้เรา เด็กๆลองฝึกอ่านที่บ้าน และถ้ามีโอกาสถ่ายวิดีโอส่งให้คุณครูแจนดูด้วยนะคะ
ปรบมือให้เด็กๆทุกๆคนเลยนะคะที่ฝึกอ่านภาษาไทยบทที่สามกับครูแจนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดชุดนี้กัน เด็กๆคะครูแจนจะอธิบายให้ฟังหนึ่งข้อ จากนั้นเด็กๆทำเองทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แต่ว่าครูแจนจะช่วยเด็กๆแค่ข้อเดียวเท่านั้น จากนั้นเนี่ยเด็กๆต้องทำเองนะคะ เพราะว่าครูแจนเชื่อว่าเราได้ฝึกฝนทำแบบฝึกหัดแบบนี้ไปหลายครั้งแล้ว เด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อหนึ่งค่ะ <coughs> คำสั่งเขาบอกว่า ฝึกประสมคำแล้วเขียนคำลงในช่องว่าง เด็กๆเคยทำแล้วแน่นอนค่ะ ภาพแรกค่ะ ภาพม้า ม้า เสียงมอ มอ มอ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นตัวอะไรลูก มอม้า อ่าฮะ ใส่มอม้าลงไป ตัวที่สองค่ะ สระอะ มอ อะ มะ ต่อไปเด็กชายคนนี้เขาทำอะไรคะ พายเรือ เสียงรอ รอ รอ ก็คือรอเรือนั่นเอง รอเรือ สระอะ ระ มะ ระ อ่านอีกครั้งนะคะ มะ ระ เห็นไหมคะ เด็กๆง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดนี้ ครูแจนเชื่อว่าเด็กๆจะสามารถทำแบบฝึกหัดอันนี้ได้เองทั้งหมดแน่นอนค่ะ สำหรับเด็กๆที่ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนการอ่านบ่อยๆทุกครั้ง และส่งการบ้านให้ครูแจนทางซีซอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ